สถาบันอัลกุรอานประเทศไทย ภูมิใจเสนอ เรื่องราวจากเค้าโครงของความจริง จากค่ายอะลุลกุรอานปีที่แล้ว
القرآن كلام الله القرآن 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 كلام
อัลกุรอาน อัลกุรอาน อัลกุรอานุกะลามุลลอฮ์ค่ายของเราจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย เปิดรับสมัครไปสักพักหนึ่งแล้ว มาดูกันหน่อยดีกว่า เช็คหน่อยเช็คหน่อยดีกว่า ทำไมช่วงนี้ดูโพสต์ร้อนแรงกันจังเลยนะ สงสัยจะเป็นอากาศร้อนแน่ๆเลย ชวนเด็กๆมาเข้าค่ายกันดีกว่า เอ๊ะ นี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว สองคนนี้คุยอะไรกันน่าสนใจ ขอดูหน่อยแล้วกัน เป็นไงบ้างล่ะยามิละ เห็นว่าเด็กๆปิดเทอมแล้วนี่ จะไปเข้าค่ายที่ไหนบ้าง เห็นเจ้าฮอฟิศเขาตั้งใจว่าจะไปเข้าค่ายอยู่เหมือนกันเนี่ย ออกไปช่วยขายข้าวถุงทุกวันเลย จะได้เก็บเงินไปเข้าค่าย มาชาอัลลอฮ์มากๆเลยหลานฉัน ว่าแต่ค่ายที่จะไปน่ะ ที่ไหนล่ะยามิละ โอ้ เด็กคนนี้มันเก่งแฮะ สถาบันนี้ไงคะ หอ นี่เด็กคนนี้จะเก็บเงินมาเข้าค่ายสถาบันอัลกุรอานของเราหรือเนี่ย ไม่นะ ไม่อยู่ นี่เราเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กคนนี้ต้องลำบากขนาดนี้เลยหรือนี่ อุ้ยขอเศร้าแผลบหนึ่ง แล้วก็ร้องไห้หนักมาก บอกเด็กคนนั้นว่าไม่ต้องขายแล้วลูก ให้เข้ามาเข้าค่ายได้เลย เพราะทางค่ายจะดูแลค่าใช้จ่ายของเขาเอง
ยึดมั่นในหลักการอัลกุรอานส่องทางเพื่อชี้นำอัลกุรอาน
แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีร่วมซื้อโต๊ะจีนในงานวันแห่งอัลกุรอาน 29 เมษายนนี้ หรือร่วมบริจาคเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้แก่เยาวชน ในการเข้าค่ายอะฮ์ลุลกุรอานครั้งที่ 2 มาร่วมกันนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียด 0819354669 0813760968 เพราะผู้ที่ประเสริฐบนโลกใบนี้ คือผู้ที่สอนและเรียนอัลกุรอาน
كلام الله منزل على نبينا محمد.